สมาธิเพื่อการผ่อนคลาย รักษาสุขภาพกายและจิตโดยองค์รวม เพื่อเป็นแนวทางช่วยเหลือบำบัดผู้ป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นป่วยหนัก เจ็บป่วยหาสาเหตุไม่ได้ รักษาไม่หาย หรือจะเป็นมะเร็ง เอส เอล อี ภูมิแพ้ ไมเกรน โลหิตจาง ทาลัสซีเมีย เบาหวาน ทุกๆปัญหาชีวิต หรือว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ไม่ก้าวหน้า เครียด วิตก กังวล จิตไม่นิ่ง สมาธิเพื่อการผ่อนคลาย เป็นการรวบรวมความรู้ระหว่างพระพุทธศาสนา วิทยาศาสตร์ การแพทย์ และภูมิปัญญาชาวบ้าน สี่อย่างเข้าด้วยกัน บำบัดรักษาโดยการเคลื่อนไหว ปรับกระดูก ผ่อนคลายจิตใจเพื่อคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาท โยกย้ายเส้นเอ็นและเคลื่อนย้ายลมปราณเพื่อปรับสมดุลร่างกายทั้งหมด แบ่งเป็นตอนๆ คือตอนทำสมาธิในท่านอน ในท่านั่ง และการกิจกรรมร่วมระหว่างครอบครัว เรียกว่าสายใยรักครอบครัว แล้วก็เป็นการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับชมแล้ว ได้พิจารณา ถ้าเป็นประโยชน์ท่านลองทำดูก่อน ใช้เวลาในการทำสมาธิประมาณ สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมงก็ได้ผลชัดเจน ในการที่อาตมาภาพได้บำบัดรักษาคนมานี่เกินไป สี่ห้าหมื่นคน ก็โดยไม่มีการใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียว และตัวอาตมาภาพก็ได้ทดลองวิจัยค้นคว้า เพราะว่าตัวเองนี่ป่วยตั้งแต่อายุสามขวบ นรกในร่างกายนั้นมีจริง ร่างกายที่เจ็บป่วย จิตใจก็เป็นทุกข์ นรกในจิตใจก็มีจริง เมื่อร่างกายเจ็บป่วย แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ฝึกสมาธิหมุนหรือสมาธิเหวี่ยง แล้วก็ได้บำบัดรักษาตัวเองหมด และได้ทำการวิจัยค้นคว้าเพิ่มเติม จนเป็นสมาธิเพื่อการผ่อนคลาย บำบัดรักษาได้ทุกโรค ยกเว้นโรคที่รักษาไม่ได้คือโรคประสาท ต่อไปนี้ก็เป็นการรับชมได้เลย เจริญพร ช่วงต่อไปนี้เป็นการทำสมาธิในท่านั่งของพระฤาษีชมจันทร์ เอาเท้าขวาไขว้กับเท้าซ้าย แล้วก็มือเนี่ยล็อกที่ฝ่าเท้า แล้วก็นวดฝ่าเท้า นวดไป นวดไปถึงฝ่าเท้า เพราะปลายประสาทของสมองนี่อยู่ที่ปลายฝ่าเท้า แม้แต่ปลายประสาทของปอดหัวใจตับม้ามลำไส้ถุงน้ำดีอวัยวะส่วนกลางทั้งหมด ก็อยู่ที่ปลายฝ่าเท้าเช่นเดียวกัน นะเรานวดฝ่าเท้า นวดไปกลึงไปโยกไป แล้วก็เอาข้อศอกขวานะตั้งเท้าคางแล้วก็กดนวดไป นวดไล่เส้นตับไตถุงน้ำดีคือเส้นหน้าขา นวดไปโยกไป ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปไล่ไป เป็นการรักษาตับไตถุงน้ำดีนะ เส้นนี้ก็เส้น เส้นตับเส้นไตเส้นถุงน้ำดีปลายประสาท อันนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็นวดของเราไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลาย มือเนี่ยเราก็กดฝ่าเท้าสามารถที่จะกดจุดฝ่าเท้าก็ได้ คุยไปก็ได้ ทำกิจกรรมได้ตั้งหลายอย่าง ต่อไปก็โน้มตัวนะกอดเข่ามือรัดเข่าไว้แล้วก็โน้มตัวลงไปแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง สายหัวดอกแดกดอกแดก ทำให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หลัง ผ่อนคลายสบายๆ ต่อไปก็สลับข้างเอาเท้าซ้ายมาไขว้เท้าขวา เท้าซ้ายไขว้เท้าขวา ก็บิด มือล็อกฝ่าเท้าไว้ ก็โยกไป
โอ้ยไม่ถึง
โยกไปโยกไป นวดฝ่าเท้าโยกฝ่าเท้า คุยไปเรื่อยๆโยกเยกโยกเยก โยกก็ได้ดีนะโยกก็ได้สุขภาพที่ดี ไม่ต้องเสียตังค์ค่าหมอนวดชั่วโมงละร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาท
สบายอ่ะ
เอาเท้าเอาแขนซ้ายเท้าคางแล้วก็นวดไป นวดข้อขา กดนวดไปเรื่อยๆ สบายๆ นะอันนี้ก็เป็นท่าหนึ่ง ก็เขาเรียกสีชมชมจันทร์นี่ก็ชมดิน นะกอดเข่าแล้วก็โยกเข่า
ชมดิน ชมดินแล้วนะ ชมดินแล้ว
ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านมีเยอะแยะมากมาย
ญาติโยมที่ มาปฏิบัติธรรมที่ WatSanghabaramee
ฤาษีดัดตนไทเก๊กเส้าหลินฝ่าหูกงจี้กงโยคะอะไรเยอะแยะ
กำลังฝึก นะกำลังฝึกตาม วิดีโอ แนะนำการบริหารร่างกาย
เรามาใช้ในการบริหารกายภาพ ก็ยืนยืนขึ้นทำไมจะยืน
เพื่อความผ่อนคลายในขณะที่เรานั่งภาวนา
คุกเข่าแล้วก็
นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะที่วัดสังฆบารมีได้
ก้าวเท้าขวาออกมา อ่า
เริ่มดำเนินการทำ
ยาวนิดเองแล้วก็ย่อตัวขึ้น
นะ
ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นแล้วก็ย่อ
ถ้าผู้ใดสนใจวิดีโอชุดนี้สามารถติดต่อรับได้ที่วัดสังฆบารมี
มือแตะ พื้นอ่า
หรือว่า
มือแตะพื้น
ติดต่อโดยตรงที่วัดป่าโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
โยกทีนึง มือแตะพื้น อ่า มาอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ยกมือขึ้น นั้นมันจะยกได้ช่วงแขนช่วงไหล่ช่วงหลัง ให้จำไว้ใส่ใจเลยเนี่ยความเจ็บป่วยของเราอยู่ที่กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทกระดูก อ่าและมีผลต่อเลือดและลม มาแก้ปัญหาเรื่องเรื่องเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้หายไปเยอะแยะ แล้วบิดตัวบิดไปทางซ้าย นะ บิดไปทางซ้ายขวาซ้าย อ่า แขนแล้วตั้งศอกนะแขนตั้งศอก ไปทางซ้าย อ่า ตั้งเท้าขวาแล้วบิดไปทางซ้าย อ่าตั้งเท้าซ้ายอ่าให้ตั้งเท้าซ้าย แล้วก็ย่อตัว อ่าย่อลง บางคนโอ้ยเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงขาตึงท้อง อ่าโยกไป ย่อไป ย่อ หลอกล่อนะหลอกล่อ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดี ย่อ ยกมือขึ้นหนึ่ง ยกมือขึ้นครั้งหนึ่ง ยกมือขึ้น ต่อไปให้บิดไปทางซ้าย อ่าบิดไปทางซ้าย ปลายมือซ้ายติดกับเท้าขวา แขนตั้งศอก เอาละ ยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็บิดตัว แขนขวาตั้งศอกแขนซ้ายไปที่ปลายเท้า ยืนขึ้น ต่อไปเราจะบริหาร สุขภาพเราในท่าของการ
จีนแล้วทีนี้
บริหารตัว แกว่งแขนก่อนแกว่งแขนแกว่งหนึ่งแกว่งสองแกว่งสามแกว่งสี่แกว่งห้าแกว่งหกแกว่งเจ็ดแกว่งแปด แกว่งเก้าแกว่งสิบ อ่า ผ่อนคลายผ่อนคลายแกว่งสบายสบายคนจีนเขาบอกว่าให้แกว่งวันละสองร้อยครั้งตื่นเช้าขึ้นมา ทำให้ปอดดี สุขภาพดี แต่เรื่องสุขภาพในเรื่องใหญ่นะอย่าไปทำเรื่องล้อเล่นไม่ได้นะ อ่าต่อไปก็แกว่งทางด้าน ซ้ายไปด้านซ้าย อ่า ใครจะเอาห้าสิบครั้งร้อยครั้งก็เชิญตามสบาย
ทำไม
อ่าด้านขวา อ่าแกว่งหนึ่งแกว่งสองนับไปเรื่อยๆ อ่าใครต้องการเท่าไหร่ก็นับเอา แกว่งมากก็ปอดดีแข็งแรง ไหล่ดี นะทรวงอกดี นะผิวพรรณก็ดีนะสุขภาพดี ต่อไปนี่คือเราสะบัดมือนะหงายมือก่อนนะมาสิบครั้ง คนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็ เยอะๆหน่อยนะคนสุขภาพอ่าสะบัดเฉียงอ่าจังหวะที่สองนี่คือสะบัดเฉียง จังหวะที่สามนี่คือสะบัดคว่ำลง คว่ำลง อ่า อันที่สี่นี่หมุนมือหมุนข้อมือบริหาร เส้นลมปราณที่ข้อมือ ทำให้เลือดลมเดินสะดวกปราณเดินได้คล่องขึ้น อาจจะไม่เป็นนิ้วล็อก ต่อไปก็จะเป็นท่า ทดสอบพลัง ออกเสียงว่าชะ ทดสอบพลังดึงพลังมาจากท้องน้อยแล้วก็เปล่งเสียง ต่อไปจะเป็นท่า ฝึกไทเก๊กนะเอาพลังไว้ที่ฝ่ามือ ฝ่ามือเรานี่มันเหมือนมีแสงออกจากฝ่ามือยาวยืดนะ เป็นลำแสงสว่างย่อลงหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย เหมือนเราวาดรูปในอากาศ นะท่านี้ก็เรียกว่าท่าปรับลมปราณ ปรับลมปราณ นุ่มๆวาดรูปในอากาศ คือกายจิตวิญญาณเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน การหายใจการเคลื่อนไหวการจินตนาการเนี่ยต้องสัมพันธ์กันหมด มันจะพลิ้วเหมือนเครื่องเครื่องจักรที่ทำงานพร้อมกันทั้งหมด ถ้าตัวใดตัวหนึ่งสะดุดมันก็สะดุดทั้งหมดเลย ร่างกายเราก็เหมือนกันท่าที่สองนี่คือยืดอกขยายทรวง อ่ายืดอกให้สุดก่อนอ่ายืดอกขยายทรวง อ่าสบายสบาย ต่อไปก็เป็นท่าเฉิดฉายสายรุ้ง ดึงพลังเข้ามานะอีกมือหนึ่งดึงพลังส่งมาที่ก้นสมอง ดึงซ้ายดึงขวา เฉิดฉายสายรุ้งตัวเราต้องพลิ้วไหว ท่าต่อไปเป็นท่าตะวันเบิกฟ้า เคลื่อนไหวแบบผ่อนคลายเบาสบาย บริหารร่างกายตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาท
นี่คือส่วนเล็กๆน้อยๆที่พวกเราได้ ฝึกปฏิบัติกันนะ ญาติโยมหรือว่าท่านใดที่สนใจ
ไปว่ายน้ำ
นำ
ไปเรือไปเรือ
วิดีโอชุดนี้ไปฝึกเองที่บ้าน ก็ขอเชิญติดต่อได้ที่ WatSanghabaramee หรือว่าที่วัดป่าโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ก็ขอเจริญพร
ต่อไปก็ว่ายน้ำ